เอื้อยจากฝรั่งเศสเพิ่งส่งแนวมาให้นี่นะคะ อันนี้จะเป็นพริก พริกสด คือมันหลายวันนะคะ ก้านเขาก็จะดำ พอดีว่าเราไม่มีพริกแดงนะคะ เราก็จะทำการเด็ดขั้วออกแล้วเอาแช่แข็งนะคะ แล้วก็นี่พวกปลาแห้งปลาหมึกนะคะเพิ่นกระส่งมา แล้วก็พริกป่น แล้วก็พริกแห้งด้วยนะคะ นี่ปุ้ยเอาไปตากนะคะ ตากบนเตาผิง เพราะว่าเพิ่นตากยังไม่ค่อยแห้ง พริกถ้าอยากให้มันสวยเสมอกันเราต้องนึ่งก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปตาก มันจะสีสวยแล้วมันก็สิเป็นบ่เป็นแบบสมๆมันนะ มันสีสุกมันสีเสมอกัน แต่อันนี้พี่เขาตากนะคะ แดดก็ไม่ค่อยมีด้วย มันก็เลยไม่ค่อยแห้งนะคะ ถ้าใครจะตากพริกแนะนำให้นึ่งก่อน ถ้าดูคลิปปุ้ยมาตั้งนานจะเห็นนะคะ ว่าปกติอะ ปุ้ยจะชอบนึ่งพริกแล้วก็เอาไปตากบนเตาผิง แล้วก็อันนี้ค่ะ ให้เอื้อยเพิ่นหอมมาจากเมืองไทยนั่นแหละ เพิ่นก็เพิ่งจะได้ส่งมาให้นี่นะคะ เพราะว่ามันหากล่องใส่ยาก <laughs> อันนี้มันต้องส่งแบบพัดเอยใส่พลาสติกนะคะ รอบนี้เขาเจ้าเลยแบบใส่ซองพลาสติกมาค่ะ เฉพาะอันนี้ แต่ว่าอย่างอื่นน่ะใส่ลัง แล้วก็นี่นะคะ มีสิน สิ้นบุรีรัมย์นะคะ เบิ่ง เดี๋ยวอัน <laughs> วันไหนนะคะสีสีนุ่งให้เบิ่งนะคะ พี่สาวส่งมาให้ดูเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเด็ดพริก อ่าเฮ็ดไปมอมอยกันไป หลายคนก็ถามว่าอันฝรั่งเพิ่นไปไสนะคะฝรั่งเพิ่นเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง แล้วปกติเขาก็บ่ให้ถ่ายเขาเจ้าอยู่แล้วค่ะนะคะ ก็เลยพาท่านผู้ชมมาเมียนบักพริกบ่มีพริกแดงไว้ตำแบบว่าทำน้ำจิ้มซีฟอกซีฟู้ดเลยแล้ว อาศัยพริกสเปนเม็ดใหญ่ๆซั่นแหล้ว แต่ช่วงนี้ บ่ได้ไปทางใดก็เลยบ่มี นี่กะว่าเด็ดกะสิแบ่ง เอาไว้แช่ช่องฟรีซแล้วก็ จะตำน้ำพริกค่ะ ไอนะ ไม่อยากจะคั่วหรอก แต่ว่าจะใช้แบบวิธีอบเอามัน ลดนะคะ ลดควันลดอะไร ได้ ก็ต้องมาลุ้นกันค่ะ อันว่าสิส่ง งานลูกค้าเสร็จกันวันไหน จะได้ไปหรือเปล่า อย่าว่าแต่ เอฟ ซี ถามเลยทางบ้านเราก็ถามนะคะ มันก็เป็นอะไรที่ตอบนะคะ ระบุวันที่ไม่ได้ แต่ความตั้งใจนะก็คือตั้งใจจะไปอยู่ ใส่น้ำมัน หยดหยดหน่อยค่ะ มันจะได้ไม่ติดกระทะบ่แม่นหยังดอก มันจะได้ไม่ติด ใส่เกลือ ในขณะที่เราอบพริกอยู่นะคะ ช่วงนี้ป่วยก็กินน้ำส้ม <laughs> มันจะได้ชุ่มคอ ชอบคั้นน้ำส้มแบบคั้นแบบนี้นะคะ คั้นมือ เพราะว่าสะดวกแก่การล้าง ใช้เครื่องคั้นผลไม้ซื้อมาอยู่สองแบบ ใส่แต่ละเทื่อก็ต้อง อัน <laughs> แกะเปิดล้าง ต้องกินผู้เดียวนึง คั้นแบบนี้ ถึงจะใช้แรงหน่อยนะคะ แต่ว่ามันสะดวกตอนเราล้างเก็บ ใครจะคั้นแบบไหนก็ตามสบายเลยนะคะ ชื่นใจ แล้วเราก็ได้ป่นปลาทูน่าแล้วค่ะท่านผู้ชม ตำป่นไว้ เวลาเราหิวก็เอามาคลุกข้าวกิน วันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้ว ไปแบบนี้ บาย สวัสดีค่ะ